Mitsubishi เดินหน้าดันรถยนต์ PPV กับ Pajero Sport 2026 รุ่นย่อยใหม่ 2.4 GT หรือเป็นตัวเริ่มต้นที่มีค่าตัวถูกสุดนั่นเอง หลังจากในช่วง 9 เดือนก่อน Mitsubishi เพิ่งมีการแนะนำรุ่น 2.4 Prime กับราคาประมาณ 1.38 ล้านบาท เท่ากับว่ารุ่น GT ที่มีการเปิดตัวใหม่ล่าสุดนี้ จะมีออปชันที่ลดทอนลงหลายรายการ เพื่อให้ราคาสามารถจับต้องได้ง่ายขึ้น อยู่ที่ 1,139,000 บาทเท่านั้น ท้าชนคู่แข่งอย่าง Isuzu Mu X รุ่น 2.2 Active และ Toyota Fortuner 2.4 Leader S โดยความน่าสนใจของ Pajero Sport ใหม่จะมีดังนี้ Mitsubishi PAJERO Sport GT รถอเนกประสงค์ตัวเริ่มต้น พร้อมชูคอนเซปต์ ครบเกินคุ้มให้เกินคลาส สิ่งที่ยังคงมีให้ในรุ่นดังกล่าว ได้แก่ล้ออัลลอยสีเงินขนาด 18 นิ้ว Mitsubishi เผยว่าเป็นขนาดล้อใหญ่ที่สุด หากเทียบรถยนต์ในระดับเดียวกัน ภายในห้องโดยสารจะมีการตกแต่งทั้งวัสดุสีเงิน และสีดำ Piano Black ทางด้านเบาะนั่งฝั่งคนขับ สามารถปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทาง คอนโซลหน้าจะมีจอสัมผัส 8 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แอร์อัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวา เทคโนโลยีความปลอดภัย Diamond Sense ยังคงให้การแจ้งเตือนการชนด้านหน้าตรง พร้อมชะลอความเร็ว มีระบบล็อกความเร็ว Cruise Control ถุงลมนิรภัยคู่หน้า 2 จุด โดยยังคงเบรกมือไฟฟ้า พร้อมเบรกออโต้โฮมมาให้เช่นเดิม แต่ค่าของที่ลดลงจากรุ่น 2.4 Prime เบื้องต้นจะตัดความปลอดภัยขั้นสูง เช่นเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง Adaptive Cruise Control เตือนด้านหลังขณะถอยออกจากช่องจอด รวมถึงแจ้งเตือนขณะเปลี่ยนเลน กล้องรอบคันไม่มีมาให้นะครับ จอมาตรวัดจาก 8 นิ้วลดลงเหลือ 4.2 นิ้ว และไม่มีฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้าด้วยเช่นกัน สำหรับขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซล จะเป็น 4N16 Hyper Power ขนาด 2.4 ลิตรเทอร์โบที่ยกมาจาก Mitsubishi Triton มีกำลัง 184 แรงม้า แรงบิด 430 นิวตันเมตร จับคู่เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด พร้อม Sport Mode และขับเคลื่อน 2 ล้อ ให้ความประหยัดน้ำมัน 15.2 กิโลเมตรต่อลิตร สำหรับราคาจำหน่ายของรุ่น GT อยู่ที่ 1,139,000 บาท โดยมีให้เลือกทั้งหมด 2 สี คือสีเทา Graphite Grey และสีขาว White Diamond ซึ่งจะต้องเพิ่มเงินอีก 15,000 บาท นอกจากนี้ยังมีข้อเสนอพิเศษ ฟรีประกันภัยชั้น 1 นาน 1 ปี รับประกันคุณภาพตัวรถนาน 5 ปี หรือ 100,000 กิโลเมตร และฟรีค่าแรงใช้ระยะนาน 5 ปี สำหรับตลาด PPV ในตอนนี้ มีความดุเดือดจากผู้เล่นหน้าใหม่อย่างแท้ง 300 และ 500 ที่สามารถแย่งยอดขายจากคู่แข่งได้ไม่น้อย ตอนนี้ทำยอดขายรวมกันทั้ง 2 โมเดล ตัวเลขการขายติดท็อป 3 ในทุกเดือน และการมาของ Pajero Sport GT จะช่วยเพิ่มยอดขายให้กับ Mitsubishi ได้มากขึ้นเพียงใดต้องติดตาม ทุกคนคิดอย่างไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับ